สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะ คลิปนี้มีอาจารย์มาจากอุดรธานีครับผมเนาะ มาเอาปลามาให้ครับผมเนาะ ก็ซื้อปลาท่านมา 1 บาท ตัวละ 1 บาทครับผม ท่านก็มาบอกเรื่องราวที่เล่าเรื่องการเลี้ยงปลาครับผมเนาะ ก็นี่เลยครับผมเนาะ ครับผม ครับ เป็นอะไรอีกครับอาจารย์
คันเอาปลารุ่นปลาที่เฮ็ดหมันแล้วมาลงปุ๊บนี่ บ่อนี่สิลงได้ประมาณ 40,000
40,000 ตัวเนาะครับ
40,000 ตัว ตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่าจะอยู่ที่ราคาส่ง บ่เป็นราคาปลีก ราคาปลีกตัวหนึ่ง 35 ราคาส่งนี่หมายถึงซื้อหลาย
ครับผม
มันสิอยู่ที่ประมาณ 32
โอ้ ครับผม
30 ถึง 32
หลายนี่ประมาณจักตัวครับขึ้นไป
สาย มันมี นี่สิได้อยู่ 40,000 โดยประมาณ
40,000 มาครับผม
40,000 โดยประมาณ อยู่ในนี้ก็สิ 40,000 ก็สิอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ 20 สิได้อยู่ประมาณเที่ยวละ 200,000 ตัว
200,000 ตัวแม่นบ่
ใช่ 200,000 ตัว 200,000 ตัวนี่ปุ๊บ เลี้ยงไปอีก 1 เดือนนะครับ
ครับผม
ไปอีก 1 เดือนมันสิเป็นปลา 3 ถึง 5 เซน
เลี้ยง 1 เดือน 3 ถึง 5 เซน
ใช่ครับ 3 ถึง 5 เซน บัดนี้มันสิเป็นราคาตัวหนึ่งก็สิ ราคาที่ขายออกไปก็คือตัวหนึ่ง 50 ถึง 60 ตังค์
ครับผม เฮามาคัดไซส์อีกบ่ครับอาจารย์
บัดนี้คัดไซส์ออกไปอีก 5 ถึง 7 เซน
อ๋อ
มันก็สิเป็นราคาส่งอยู่ที่ 70 ถึง 80 ตังค์นะ เพราะฉะนั้น
ครับผม
ผู้เอามาชำ อันนี้เขาเอิ้นว่าผู้เอามาชำลูกปลา
ครับผม เอามาชำ เขาเรียกว่าชำบ่ครับ
ชำลูกปลานะมาอนุบาลต่อ
ครับ
เสร็จแล้วราคามันก็จะอยู่จั่งซี้ เพราะฉะนั้นนี่ปลาที่เอามาลงปุ๊บนี่ คันเฮาชำแล้วจั่งซี้ปุ๊บ มันก็สิอยู่ในราคานี้นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น
แล้วตลาดเนี่ยครับอาจารย์ นำบ้านเฮาแม่นบ่
ตลาดก็คือหนึ่ง ขายทางเน็ตสอง
ขายทางเน็ต
ขายไทบ้าน ไทบ้าน
ครับผม
คันเฮาสิเฮ็ดปุ๊บนี่ก็เฮ็ดเป็นฟาร์มขึ้นมา บอกฟาร์มลูกปลานิลหมัน
ครับผม
ปุ๊บนี่ก็คือสามารถเอาปลาซุมนี้ขาย แพ็คถุงขาย แล้วก็เฮาเอาดางกวาดมา กวาดมาแล้วเฮาก็เอากระชังมากางน้อยๆ เพื่อเฮาสิตักได้ง่ายขึ้น
โอ้ ครับผม
คัดเป็นไซส์ เป็นไซส์ เป็นไซส์ไว้ เสร็จเรียบร้อยว่าอยากได้ไซส์ใด อยากได้ 2 3 3 5 5 7 นะ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดจั่งซี้ปุ๊บเนี่ย
ครับผม
หนึ่ง มันสิเวลาในการทำธุรกิจเนี่ย มันสิบ่ต้องมาเลี้ยงปลา 5 เดือน 6 เดือนให้มันใหญ่ คันปลา 5 เดือน 6 เดือนให้มันใหญ่นี่ หนึ่ง ใช้ทุนสูง
ครับผม
สอง เวลาสูงนะฮะ
ครับ
เวลาหลาย เพราะฉะนั้นการเฮ็ดธุรกิจนี่ หนึ่ง ต้องใช้คนน้อย สอง ใช้พื้นที่น้อย
ครับ
สาม ใช้เวลาน้อย
ครับ
สี่ ใช้ทุนน้อย แล้วเฮ็ด ห้า จัดการให้ได้ที่ดี คันเฮ็ดห้าอย่าง ปัจจัยห้าโต ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการเฮ็ดธุรกิจ
ครับผม
ถ้าเฮ็ดห้าโตนี้ได้ปุ๊บ ตามกรอบนี้ปุ๊บ ธุรกิจคุณจะประสบผลสำเร็จครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับผม
นั่นแหละฮะ
ครับผม
โอเค
นี่แหละครับผม อาจารย์เพิ่นก็มาบอกเคล็ดลับครับผม การเลี้ยงครับผมเนาะ ระบบที่เลี้ยง เลี้ยงหยังก็อาจารย์ครับผม เลี้ยงไอ้
ขุน วิธีชำปลา
เออ ชำปลา เลี้ยงชำปลาครับ อนุบาล เลี้ยง อนุบาลปลา เลี้ยงชำปลา แล้วก็ขายปลาเซนใช่ไหมครับผม ปลาเซนครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะ เราก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ตั้งแต่เลี้ยงให้มันโต แล้วก็ขุน แล้วก็รูปแบบของชำปลาครับผมเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ